ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณมีพัสดุตกค้างไม่สามารถจัดส่งได้ ติดต่อเจ้าหน้าที่กด0
แต่ว่าตอนนี้พัสดุของคุณกำลังมีปัญหานะคะ ฉันว่าเรามาเร่งแก้ปัญหาตรงนี้ดีกว่าไหมคะ
เออพี่ว่าพี่ชอบน้องว่ะ เสียงน้องอ่ะโคตรน่ารักเลย
ผมขอร้องนะครับ ได้โปรด ผมยังมีลูกเมียที่ต้องดูแลนะครับเจ้านาย
ดูอะไรวะ ดูไปหมดแล้ว ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณมีพัสดุตกค้างไม่สามารถจัดส่งได้ ติดต่อเจ้าหน้าที่กด0
หรือว่า อ่า
สวัสดีค่ะ ไปรษณีย์ยินดีให้บริการ ไม่ทราบติดต่อด้านใดคะ
อืพอดีผมมีพัสดุตกค้างอะครับ ผมไม่สามารถรับได้อะ
งั้นรบกวนคุณพี่แจ้งเลขพัสดุมาด้วยนะคะ เดี๋ยวดิฉันตรวจสอบให้ค่ะ
เออเลขพัสดุอะไรผมก็ไม่รู้นะครับพอดีเขาไม่ได้แจ้งผมไว้อะ แต่ว่า เสียงคุณน่ารักจัง มีแฟนยังครับ
งั้นรบกวนคุณพี่แจ้งชื่อด้วยนะคะ เดี๋ยวดิฉันตรวจสอบให้ค่ะ
ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าคุณเนี่ยก็ต้องแจ้งชื่อคุณเหมือนกันนะ แลกกันไง
ดิฉันไม่สามารถบอกได้ค่ะ เนื่องจากตอนนี้อยู่ในช่วงเวลางาน ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะ ดิฉันจะได้เร่งดำเนินการให้ค่ะ
เออ บอกหน่อยได้ไหมครับนะนิดเดียวเอง หัวหน้าคุณไม่รู้หรอก ถ้าคุณไม่บอกชื่อคุณเนี่ยผมก็ไม่บอกชื่อผมเหมือนกันนะ
แต่ว่าคุณจะให้ฉันตรวจสอบพัสดุให้ไม่ใช่เหรอคะ
แต่ว่าคุณจะให้ฉันตรวจสอบพัสดุให้ไม่ใช่เหรอคะ
ผมว่าเรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกครับ เรื่องคุณน่ะ น่าจะสำคัญกว่า
แต่ว่าตอนนี้พัสดุของคุณกำลังมีปัญหานะคะ ฉันว่าเรามาเร่งแก้ปัญหาตรงนี้ดีกว่าไหมคะ
มันจะมีปัญหาอะไรอะครับ ผมยังไม่ได้ส่งอะไรให้ใครเลย อีกอย่างนะ ผมก็ไม่ได้หูหนวกสักหน่อย เสียงคุณน่ะกับเสียงที่พูดตอนแรกอะมันคนเดียวกันเลยนะ
ฉันว่าคุณกำลังเข้าใจผิดนะคะ ทางเราไม่เคยติดต่อคุณเลยค่ะ แต่เป็นทางคุณที่ติดต่อเรามาเองนะคะ
เออพี่ว่าพี่ชอบน้องว่ะ เสียงน้องอ่ะโคตรน่ารักเลย เอางี้ดีกว่าไหม น้องมาทำงานกับพี่ดีกว่า พี่อ่ะให้เดือนละ30,000เลยนะ มีข้าวให้กินด้วย แล้วก็มีที่อยู่ให้ฟรีอ่ะ แล้วงานเนี้ย มันก็ไม่ผิดกฎหมายด้วย
งานอะไรเหรอคะ
งานออฟฟิศนี่แหละ มาเป็นเลขาพี่
เจ้านายครับ มีเอกสารให้เซ็นครับเจ้านาย แล้วตอนบ่ายอ่ะ เจ้านายมีนัดตีกอล์ฟกับคุณสมชายนะครับ
เฮ้ย อย่ามาพูดแทรกฉันนะเว้ย ไม่เห็นเหรอว่าฉันกำลังคุยโทรศัพท์อยู่อ่ะ
เจ้านายครับ ผมขอโทษนะครับ โปรดไว้ชีวิตผมด้วยนะครับเจ้านาย
เอามันไปตัดลิ้น
เจ้านายอย่านะครับ ผมขอร้องนะครับ ได้โปรด ผมยังมีลูกเมียที่ต้องดูแลนะครับเจ้านายอย่านะครับ อย่าเจ้านาย
เฮ้ยแก เขาสั่งตัดลิ้นลูกน้องด้วยว่ะ นี่เราโทรมาหาแก๊งมาเฟียปะเนี่ย วางไว้ก่อนแกมันไม่ทำอะไรเราหรอก
เออท่านคะ
ดิฉันว่าดิฉันโทรมารบกวนเวลาทำงานของท่าน ดิฉันวางก่อนดีกว่าไหมคะ
นี่ฉันอนุญาตให้เธอวางสายตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ แล้วตกลงเธอจะมาทำงานกับฉันไหม ตอนนี้ตำแหน่งเลขาฉันกำลังว่างพอดี เธอไม่ตอบไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ฉันได้ที่อยู่พวกเธอมาละ เดี๋ยวฉันจะส่งคนขับรถไปรับเธอกับเพื่อนของเธอมาที่นี่
เฮ้ย รู้ได้ไงอะ ท่านรู้ได้ยังไงคะ ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวแต่อยู่กับ เพื่อน
ก็ฉันกำลังมองพวกเธออยู่ไง
เป็นไงอ่ะน่ากลัวไหม ทีหลังอ่ะจะหลอกใครอ่ะหลอกให้ได้อย่างนี้นะน้อง
นี่พวกแกหลอกฉันอยู่เหรอ
ก็ใช่นะสิ สมัยนี้แล้วอ่ะ พวกแกยังโทรมาหลอกอะไรแบบนี้อยู่อีกเหรอ แค่แกเปิดปากมาคำแรกอ่ะเขาก็รู้หมดแล้วว่าเป็น call center อ่ะ